ร่า สวยสมบูรณ์แบบ 360 องศา 025195559
พิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งแห่งสยามประเทศหรือเมืองโบราณแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่รวบรวมศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคสมัยต่างๆ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน และยังได้แบ่งงานศิลปะออกเป็นสามรูปแบบ ทั้งเป็นการผาติกรรม การสร้างจากหลักฐานประวัติศาสตร์ รวมถึงการสร้างสรรค์จากจินตนาการในวรรณคดีไทย การแสดงงานศิลปะวัฒนธรรมได้แบ่งออกเป็นสี่ภาค ได้แก่ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคกลาง
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนที่สุดเราอยู่กันที่เมืองโบราณเป็นที่รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดในเมืองไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องของเมนูสีภาคก็เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำเมืองโบราณนะครับ แน่นอนครับ พอขึ้นชื่อว่าตลาดน้ำเนี่ยอาหารอร่อยๆเนี่ยจะอยู่ที่นี่เพียบเลยครับ
แน่นอนค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่เพียงอาหารไทยเท่านั้นนะคะ ขนมหวานขนมไทยโบราณต่างๆ ก็ยังมีอีกด้วยค่ะ
อ่า
อืม เออขึ้นชื่อว่าขนมหวานแบบหวานอย่างเพยๆเนี่ยชอบกินขนมอะไรเนี่ย
ค่ะ นี่
ให้ชอบทานข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
อ่านี่เลยอยู่ตรงหน้านี้พอดี
อ๋ออ้าว
ตรงนี้เลย
เลยนะคะชอบทานเนี่ยไม่พอต้องทำให้เป็นด้วยทำเป็นหรือเปล่าเสน่ห์ไปจวักมีไหม
อ่า
งั้นไพ่ขอลองเลยนะคะ
เออ นี่ถ้าไม่เป็นนะออกเลยไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไป อ่ะก็ต้องลองถามดูก่อนนี่ไงนะคะ
อ่า
ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ไม่ยากด้วยอย่างนี้ไพ่ขอลองทำนะคะ
เอาเลยค่ะ จะยืนลุ้นอยู่ข้างๆ
ค่ะ ซึ่งข้าวเกรียบปากหม้อทำมาจากแป้งค่ะ ที่ไพ่ลงมือทำอยู่นี้นะคะ จะเป็นไส้ถั่ว ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลย เพียงแค่ละเลงแป้งบนผ้าที่ขึงบนปากหม้อไม่ให้หนามาก จากนั้นก็ใส่ไส้ตรงกลาง แล้วก็ใช้ไม้พายปาดแป้งตลบทั้งสี่ด้านให้สวยงามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำข้าวเกรียบปากหม้อครั้งแรกของเพยหน้าตาพอจะสู้เขาได้นะคะ
อื้อหือเห็นทำแล้วน่ากินมาก
น้ำเสียง
ขอบคุณค่ะ
น้ำเสียงดูเหมือนจริงใจมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเอ่อสงสารแฟนในอนาคตของพี่เป้ยนะ
เดี๋ยวหนูต้องไปหาทำเพิ่มเติมแล้วค่ะ
อ่า
นั่นสิเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนี้นี่ของคุณปุ๊ล่ะชอบอะไรเอ่ย
อ๋อปุ๊บเป็นอาหารดีกว่าค่ะ
อ้าวเหรอ
ถ้าเป็นของไทยก็ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง basic ที่สุด
มีหน้าดั้งหาย
อร่อยได้ทุกมื้อ
มีหน้าไม่
แต่ว่าแต่ว่าพี่ปฏิขาตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับครับ อ๋อ
นี่ร้อนๆแบบนี้นะคะ
อือฮึ
ก็มาร้อนกันต่อเลยดีกว่า
เออรู้
กับก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่รู้เปล่าคุณปุ๊ถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยย่านไหนถึงจะอร่อยสุด
คะ อ๋อนั่นน่ะสิ
เออ
รังสิตปทุมธานีค่ะ
อ่
อ่
ใช
า
่
า
ใช่แล
อร่อย้มาก
ว
แต่ตรงนี้ถ้าเราจะอยากกินที่นี่เราต้องบอกว่าที่นี่อร่อยที่สุด
อ่า นั่นสิ
ขอชามหนึ่งเส้นเล็กค่ะ ได้มาแล้วก็ต้องชิมกันก่อน
อืม
อื้อหือ
อืมหือหน้าตาอร่อยจริงๆ
อร่อยจริง ๆค่ะแต่ว่าถ้าจะอร่อยกว่านี้ต้องนี่เลย
อืม
แคบหมูกินด้วยกัน
แคบหมูด้วย
นะคะ แต่ตอนนี้
ครับ
มันร้อนเหลือเกินนะคะ ต้องขอพักสักครู่นะคะ
อ่า แต่ว่าถึงเรื่องเส้นนะเมื่อกี้ผมก็เห็นอีกอันนึง
ค่อยกิน ค่ะ
อ้าวตรงนี้ผัดไทยกุ้งสด
นี่ผัดไทยกุ้งสดอ่า
อือหือ
ค่ะ
เห็นไหมว่ากันว่านะครับ เดี๋ยวนี้ผัดไทยนะฮะ ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะเส้นจันทร์แล้ว
ค่ะ
จริง ๆ วุ้นเส้นก็ทำได้ มักกะโรนีก็ทำได้ เขาก็เอามาประยุกต์ทำเป็นผัดไทยได้หมดนะครับ
ค่ะ เพราะว่าจะให้ทุกคนกินได้นะคะ ต่างชาติก็กินได้ด้วยแล้วก็รสชาติของเรานี่ก็กลางๆอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้เขากำลังผัดอยู่เลยค่ะ
ใช่ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับ
ผัดวันหนึ่งเยอะไหมคะ อร่อยไหมคะ
อ่า
แล้วอย่างนี้สนใจเข้าประกวดโครงการของเราไหมคะ
แน่แน่นอนโอ้โหเมนูอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับสยามสตาร์ของเราก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมการแข่งขันอาหารไทยทั้ง 4 ภาคนะครับ แล้วเวลาตอนเนี้ยเหลือน้อยแล้วล่ะเหลือถึงแค่วันที่
อืม
15 พฤษภาคมนี้เองนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็รีบเข้าประกวดกันนะครับ
ติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้เลยนะคะ เรารอคุณอยู่แล้วก็มาประชันกันค่ะ เอาละค่ะ และช่วงนี้นะคะ ก็หมดเวลากับเมนูสีภาคแล้วนะคะ เราไปต่อกันที่น้องจอยค่ะ ดูซิว่าน้องจอยจะพาไปพูดคุยกับผู้คนที่มาเที่ยวที่เมืองโบราณอย่างไร กับความมหัศจรรย์ของคนไทยรักชาติกันค่ะ